เคยถามตัวเองกันบ้างไหมครับว่าชีวิตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เราแค่กำลังไหลไปตามน้ำหรือเปล่า ตื่นเช้าทำงาน กลับบ้านแล้วก็นอน วนลูปไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความแตกต่างแบบสุดขั้วระหว่างการแค่มีชีวิต กับการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ซึ่งการเลือกอย่างหลังเนี่ยแหละครับ คือการให้เกียรติตัวเองขั้นสูงสุดเลย อยากให้ลองถามตัวเองแบบซื่อสัตย์ที่สุดเลยนะว่า ทุกวันเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่จริง ๆ หรือเป็นแค่เครื่องจักรที่ทำตามรูทีนที่ตั้งไว้ เสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าเนี่ยมันคือสัญญาณของวันใหม่ที่น่าตื่นเต้น หรือมันเป็นแค่เสียงระฆัง เรียกให้เรากลับไปสู่สนามรบเดิมๆที่เราไม่ได้อยากจะสู้เลยแม้แต่นิดเดียว มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับดักที่เรียกว่าโหมดอัตโนมัติ ที่หลายๆ คนอาจจะติดอยู่ในนั้น โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ สภาวะนี้เนี่ยนักจิตวิทยาเขาเรียกว่า Auto Pilot Mode ครับ มันคือโหมดที่สมองเราพยายามจะประหยัดพลังงานให้ได้มากที่สุด ก็เลยทำทุกอย่างตามความเคยชินไปซะหมด ซึ่งเอ่อมันก็สบายดีนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนโจรที่ค่อยๆ ขโมยความหมายและทิศทางออกจากชีวิตเราไปทีละนิดๆครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ากำลังอยู่ในโหมดนี้อยู่ ลอง checklist ตามกันดูนะครับ ตื่นมาพร้อมกับคำคิดว่าเฮ้ออีกแล้วเหรอ เดินทางไปทำงานเส้นทางเดิมเป๊ะ กินข้าวเที่ยงร้านเดิมๆ ตกเย็นกลับมาก็ทิ้งตัวลงโซฟาแล้วก็ปล่อยเวลาให้หายไปกับการไถหน้าจอไปเรื่อยๆ นี่คือวงจรที่ดูเหมือนจะธรรมดานะครับ แต่มันคือยาพิษดีๆ นี่เอง ที่กำลังกัดกินจิตวิญญาณของเราอยู่เงียบๆ คำพูดติดปากที่ได้ยินบ่อยที่สุดเลยก็คือ ไม่มีเวลา แต่รู้ไหมครับว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเวลาเลย มันเป็นเรื่องของลำดับความสำคัญต่างหาก เราไม่ได้ไม่มีเวลาหรอกครับ แต่เราแค่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเองมากพอ เราเลือกที่จะยกเวลาซึ่งเป็นทรัพยากรที่โคตรจะมีค่าที่สุดของเราเนี่ยไปให้กับเรื่องด่วนๆของคนอื่นแทน แล้วถ้าเรายังปล่อยให้ชีวิตมันล่องลอยไปเรื่อยๆ แบบนี้ ราคาที่ต้องจ่ายในระยะยาวมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ผมอยากให้ลองทำอะไรตามกันสักนิดหนึ่งนะ ไม่ว่าจะกำลังฟังอยู่ที่ไหน ลองหลับตาลงช้าๆครับ หายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการตามผมดูนะ ลองนึกภาพว่าถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตจริง ๆ ไม่มีพรุ่งนี้อีกต่อไปแล้ว ในขณะที่เรานอนอยู่บนเตียง ลมหายใจเริ่มแผ่วเบา ภาพทั้งชีวิตมันฉายซ้ำกลับมาในหัวเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่ง ภาพที่เราเห็นมันเป็นยังไงครับ เราจะรู้สึกยังไง เมื่อมองย้อนกลับไปบนเส้นทางชีวิตทั้งหมดที่เดินผ่านมา และนี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ ความรู้สึกสุดท้ายที่เกิดขึ้นในใจ มันจะเป็นความรู้สึกแบบไหน ภาคภูมิใจกับทุกอย่างที่ได้ทำลงไป หรือว่าจะเต็มไปด้วยความเสียดายที่มันกัดกินหัวใจอย่างรุนแรง กับโอกาสที่ปล่อยให้หลุดลอยไป กับศักยภาพที่ถูกฝังไว้ใต้กองความกลัว และความขี้เกียจคำตอบแรกที่มันแวบเข้ามาในหัวตอนนี้นั่นแหละครับ คือความจริง แล้วทำไมเราถึงตกหลุมพรางนี้กันง่ายจัง คำตอบมันซ่อนอยู่ในสมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของเรา ที่เรียกว่า reptilian brain ครับ ให้ลองนึกภาพว่ามันเหมือนยามขี้ระแวง ที่คิดถึงแค่การอยู่รอดไม่ใช่การเติบโต เป้าหมายหลักของมันมีแค่ สอง อย่าง คือประหยัดพลังงาน และหลีกเลี่ยงความเสี่ยง โหมดอัตโนมัตินี่แหละครับ คือของโปรดของมันเลย เพราะมันง่ายไม่ต้องคิดไม่ต้องตัดสินใจอะไรให้เหนื่อย โอเคครับ หลังจากที่เราเห็นปัญหาและราคาที่ต้องจ่ายกันไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนจากการพูดถึงปัญหามาสู่ทางออกกันบ้าง จะเริ่มต้นเลยก็คือการทวงอำนาจกลับคืนมา และกำหนดกฎของชีวิตเราด้วยตัวเราเองครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะ่ะมันต้องเป็นของเราจริง ๆ เราอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เราเห็นชีวิตดีๆของคนอื่นผ่านหน้าจอทุกวัน จนบางทีเราก็เผลอไปหยิบยืมเป้าหมายของเขามาเป็นของตัวเอง โดยไม่รู้ตัว ซึ่งการวิ่งตามเป้าหมายที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ย มันคือการเดินทางที่โคตรจะเหนื่อยเปล่าและว่างเปล่าที่สุดเลยครับ เรื่องนี้มันไปตรงกับทฤษฎีจิตวิทยาที่เรียกว่า self determination theory เลยครับ เขาบอกว่าแรงจูงใจที่แท้จริงของคนเราเนี่ยมาจาก สาม อย่าง คือ หนึ่ง. ความเป็นอิสระหรือ autonomy คือการได้เลือกทางเดินของตัวเอง สอง. ความสามารถหรือ competence คือรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นทำได้ดีขึ้น และ สาม. ความสัมพันธ์หรือ relatedness คือการได้เชื่อมต่อกับคนอื่น ซึ่งการใช้ชีวิตอย่างตั้งใจเนี่ยมันตอบโจทย์ข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ได้แบบเต็มๆเลยครับ หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนมุมมองครับ ให้มองว่าชีวิตไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตรนะ แต่เป็นการวิ่งมาราธอน ที่ทุกๆก้าวเล็ก ๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในวันนี้ จะส่งผลกระทบแบบมหาศาลในระยะยาว ลองนึกภาพชีวิตเราเหมือนการสร้างอาณาจักรส่วนตัวดูนะครับ ในอาณาจักรนี้มันจะมีเสาหลักค้ำอยู่ สี่ ต้นที่สำคัญมากๆ การใช้ชีวิตอย่างตั้งใจก็คือการสวมบทเป็นราชาผู้ชาญฉลาดที่คอยดูแลใส่ใจ และเสริมความแข็งแรงให้เสาทั้งสี่ต้นนี้อย่างสมดุลอยู่เสมอ ความแตกต่างระหว่างการคิดสั้นกับคิดยาวในแต่ละเสาหลักเนี่ยมันชัดเจนสุดๆเลยครับ การคิดสั้นอาจจะให้ความสุขแบบทันทีนะ แต่สุดท้ายมันสร้างปัญหาในระยะยาวอย่างเช่น การตามใจปาก หรือการรูดบัตรเครดิตเพลินๆ ในขณะที่การคิดยาวเนี่ยวันนี้อาจจะต้องมีวินัยหน่อย แต่ผลลัพธ์ของมันคืออิสรภาพและความมั่นคงในอนาคตครับ พลังของการทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ แต่สม่ำเสมอแบบนี้ เขาเรียกว่า compounding effect ครับ คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามมันไป แต่ความจริงคือผลลัพธ์ของมันไม่ได้โตเป็นเส้นตรงนะครับ แต่มันโตแบบก้าวกระโดด แบบทวีคูณอย่างมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไป อย่างที่เห็นในกราฟนี้เลยครับ มันสุดยอดมาก เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงส่วนสุดท้ายของทางออกแล้ว ซึ่งเป็นส่วนที่จับต้องได้และสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเราจะสร้างสะพานเชื่อมจากวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ ไปสู่การลงมือทำจริง ๆ ในแต่ละวันได้ยังไง วิธีที่ทำได้จริงมี สาม สเต็ปง่ายๆครับ หนึ่ง คือเลิกทำสิ่งที่ไร้สาระ ลองสำรวจการใช้เวลาของตัวเองดูดีๆ แล้วจะตกใจว่าเราเสียเวลาไปกับการไถฟีดไปเรื่อยเปื่อยมากแค่ไหน สอง คือหา the one thing ให้เจอ หรือสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำให้ได้ในวันนั้น และ สาม ย่อยเป้าหมายใหญ่ๆ ให้มันเล็กลงด้วยกฎ สอง นาทีทำให้มันง่ายซะจนไม่มีข้ออ้างที่จะไม่เริ่มทำครับ ประโยคนี้ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงเลยคือการคิดว่าเราต้องมีแรงบันดาลใจก่อนถึงจะลงมือทำได้ แต่ความจริงคือการลงมือทำต่างหากที่สร้างแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นวินัยจึงสำคัญกว่าเสมอ เราต้องสร้างระบบที่ดีให้ตัวเอง แล้วก็ทำตามนั้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าวันนั้นจะรู้สึกอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม แนวคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่อง locus of control ครับ มันคือความเชื่อว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้มากแค่ไหน คนที่เชื่อว่าชีวิตถูกควบคุมจากภายนอก เช่นโชคชะตา ฟ้าดิน มักจะรู้สึกเหมือนเป็นเหยื่ออยู่ตลอดเวลา แต่คนที่มีจุดควบคุมอยู่ภายในจะเชื่อว่าตัวเองนั่นแหละคือคนกุมบังเหียนชีวิต และรู้สึกเหมือนเป็นผู้สร้าง เป้าหมายของเราก็คือการย้ายจุดควบคุมจากข้างนอก เข้ามาไว้ข้างในตัวเราครับ ท้ายที่สุดแล้วทางเลือกมันมีอยู่แค่ สอง ทางเท่านั้นครับ เราจะยอมเป็นเหมือนก้อนดินเหนียวที่ถูกสถานการณ์รอบข้างปั้นไปเรื่อยๆ รอให้ชีวิตมันเกิดขึ้นกับเรา หรือเราจะหยิบเครื่องมือขึ้นมา สวมบทบาทเป็นช่างปั้น แล้วลงมือแกะสลักผลงานชิ้นเอกที่เรียกว่าชีวิตด้วยมือของเราเอง ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้ไปลองคิดตามกันดูนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปในวันนี้ มันคือการลงทุนให้กับตัวเองในอนาคต หรือกำลังสร้างหนี้สินให้เขาต้องมาชดใช้การกระทำของเราในวันนี้ มันทำให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้ดีขึ้นหรือแย่ลง คำตอบที่เราให้กับตัวเองในทุกๆ คืนก่อนนอน จะเป็นกระจกที่สะท้อนได้ดีที่สุดครับว่า เรากำลังใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ และให้เกียรติตัวเองมากน้อยแค่ไหน